สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็มาทำเสื้อคอกลมแขนกุดนะคะ ด้านหน้าก็จะติดกระดุมเป็นแถว คล้องไส้ไก่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลิ้นนะคะ ต่อเข้าไป มีเกล็ดค่ะ เสื้อจะเข้ารูปนิดหน่อยค่ะ ทำจากแพทเทิร์นมาตรฐาน ซึ่งมีวิธีการทำที่ไม่ยาก จะทำเสื้อผ้าที่เน้นใส่ได้เองตัดกันง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมานะคะ รอบอกให้บวกแปดนะคะ แล้วก็หารด้วยสี่ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ส่วนเอว รอบเอว บวกเผื่อหลวมสี่เซนติเมตร หารด้วยสี่บวกเกล็ดสามเซนติเมตร แล้วก็บวกหนึ่งเซนติเมตร รอบสะโพกให้บวกเผื่อหลวมสี่เซนติเมตร หารด้วยสี่แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ส่วนชิ้นหลัง รอบอก รอบเอว รอบสะโพก บวกลบคูณหารได้เท่าไหร่ก็ให้ลบออกหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เสื้อตัวที่โชว์นะคะ จากเอวก็วัดลงไป ยี่สิบหกเซนติเมตร ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ยี่สิบหกเซนติเมตร แล้วก็เสื้อตัวนี้จะมีเกล็ดด้วยค่ะ เป็นเสื้อคอกลมแขนกุด จากกึ่งกลางคอหน้าให้วัดลงนะคะ สองเซนติเมตร เส้นข้างคอ สองเซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ จากตะเข็บไหล่ให้วัดเข้า สองเซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ ใต้รักแร้ให้วัดขึ้นมานะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ รอบรักแร้ก็จะเก็บแค่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ถ้าใครจุดอกอยู่ เส้นอกนะคะ ก็วัดลงสองเซนติเมตร จะให้อยู่ใต้อกค่ะ ตีเส้นใหม่ จุดนี้ก็ปิดเกล็ดหนึ่งเซนติเมตร ในส่วนของคอหลัง คอหลังวัดลงหนึ่งเซนติเมตร เส้นข้างคอสองเซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลัง ปลายตะเข็บไหล่ก็วัดไปสองเซนติเมตร จุดนี้ก็วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งแขนใหม่ค่ะ ชิ้นหลังก็จะมีเกล็ดเหมือนกันค่ะ ตัดแยกออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ ส่วนนี้ก็ให้ปิดเกล็ดนะคะ เส้นบ่าหน้าให้ตีเส้นใหม่นะคะ สมมุติว่า สามสิบสอง ครึ่งหนึ่งก็สิบหก แล้วก็ให้วัดเข้าสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งรอบรักแร้ใหม่นะคะ แล้วก็ให้โค้งรอบรักแร้นะคะ ใครที่มีไม้โค้งก็โค้งด้วยไม้โค้งเลยค่ะ ในส่วนนี้อาจจะโป่งพองอยู่นิดหนึ่งนะคะ ให้ตัดกระดาษแล้วแทรกนะคะ หมุนหน่อยค่ะ แล้วก็ติดสกอตเทปไว้ค่ะ ช่วงนี้ก็ตีเส้นใหม่ค่ะ ส่วนเกล็ดก็ตีเส้นใหม่ ให้ได้สามเซนติเมตรเท่ากับของเดิมค่ะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ แล้วก็ตัดออกมานะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ในส่วนชิ้นหลังก็ตัดออกมาค่ะ เมื่อตัดออกมาได้ทั้งสองชิ้นนะคะ ก็มาทำสาบกันค่ะ จากจุดนี้นะคะ เส้นข้างคอก็ให้วัดออกไป สี่จุดห้า เซนติเมตร ชายเสื้อ เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเลยค่ะ ในส่วนของสาบแขน ก็ทำสาบแขน สาม เซนติเมตร ส่วนชิ้นหลัง สาบแขนก็สามเซนติเมตร แล้วก็สาบคอสามเซนติเมตร ในส่วนของสาบด้านหน้า แล้วก็สาบแขนให้กุดรอยออกมานะคะ แพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลัง สาบคอหน้า สาบแขนแล้วก็สาบด้านหน้า เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้จะสอนไว้แค่แพทเทิร์นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าทำวิธีเย็บด้วยคลิปจะยาวมาก คลิปต่อไปก็มาวางผ้าตัดกันนะคะ แล้วก็สาธิตการทำกระดุมคล้อง ทำไส้ไก่เส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็อธิบายคร่าวๆในการเย็บ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ